Good morning and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, this week we are talking about faith.
อาทิตย์นี้เราได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ
And it's important we understand what faith is from the Bible.
เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องเข้าใจด้วยว่าความเชื่อในพระคัมภีร์นั้นหมายความว่าอย่างไร
Now, sadly, a lot of Christians have wrong understanding or definition of what faith is.
แต่ก็น่าเสียดายว่ามีคริสเตียนหลายๆคนที่เข้าใจคำนิยามเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อผิดไป
But biblical faith is very, very simple.
ความเชื่อตามแนวทางของพระคัมภีร์จริงๆเป็นความหมายที่เข้าใจง่ายมาก
Really, it's not complicated at all.
ไม่ได้เป็นอะไรที่ยุ่งยากสลับซับซ้อนเลย
But when we define faith in a religious way, that's when it gets complicated.
แต่ แต่ถ้าเราไปตีความหมายคำนิยามความเชื่อตามหลักของศาสนา มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าความเชื่อเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนจัง
I mean, faith is so simple
ความเชื่อเป็นอะไรที่ง่าย มาก
that the Bible says even children can have faith.
พระคัมภีร์บอกว่าแม้แต่เด็กๆก็ยังสามารถเชื่อได้เลย
Oh, that's very interesting.
ก็น่าสนใจนะ
You know, children are not very complicated.
เพราะเด็กๆเนี่ยไม่ค่อยได้คิดอะไรซับซ้อนหรอก
And so if faith is so complicated,
ถ้าความเชื่อเป็นเรื่องที่ซับซ้อน จริงๆ
then how can children, uh, have faith?
เด็กๆจะมีความเชื่อได้ยังไงล่ะ
So that talks about the simplicity of faith.
ตรงนี้ก็เป็นการบ่งบอกให้เราเห็นว่าความเชื่อเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลย
You know, think about a child, um, standing on a, on a table,
ลองคิดถึงว่าเด็กคนนี้เนี่ยยืนอยู่บนโต๊ะ
and, and the, and the father, you know, puts forth his hands and says, "Jump, I'll catch you."
แล้วคุณพ่อก็ยืนอยู่ข้างล่างบอกว่าอ้าวลูกกระโดดมาสิเดี๋ยวพ่อจะรับ ลูกเอง
You know, most children will not even think twice. They will just jump.
ถ้าเราเห็นเด็กๆส่วนมากเนี่ยเขาก็จะไม่คิดแล้วคิดอีกหรอกพอพ่อพูดแบบนั้นปุ๊บเขาก็กระโดดใส่พ่อเลย
<laughs> They will not calculate physics and different things.
เขาก็ไม่ได้มานั่งคำนวณหลักฟิสิกส์หรืออะไรต่างๆ
They will not calculate the father's muscles.
เขาก็ไม่ได้มานั่งดูว่าเอ๊ะคุณพ่อมีกล้ามใหญ่พอที่จะรับเราได้หรือเปล่า
You know, they will not spend time calculating all these things. They will just jump.
เขาก็จะไม่มานั่งใช้เวลาในการคิดคำนวณอะไรต่างๆเหล่านี้พอพ่อพูดจบปุ๊บเขากระโดดใส่พ่อทันที
Why? Because of the simple trust or faith in the Father.
เป็นเพราะว่าเขามีหัวใจที่เชื่อแล้วก็วางใจพ่อของเขา
You know, if we can trust our earthly fathers like that,
ถ้าเราสามารถจะวางใจพ่อบนโลกของเราได้ แบบนี้
you know, how much more our Heavenly Father who is perfect through and through.
เราก็สามารถจะวางใจพระบิดาบนฟ้าสวรรค์ของเราได้อย่างมั่นใจมากๆแน่นอนเพราะพระองค์เป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบทุกอย่างจริงๆ
So, so I want us to come to this understanding
ผมอยากจะให้เราทุกคนได้มีความเข้าใจตรงนี้เกิดขึ้น
that true biblical faith is very simple.
ว่าความเชื่อตามแนวทางของพระคัมภีร์จริงๆเป็นอะไรที่ง่ายมาก
You know, and if we understand what Christ has done
ถ้าเราเข้าใจในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำแล้ว
and the invitation of God to trust in what Christ has done,
และคำเชื้อเชิญของพระเจ้าที่เรียกเรามาว่า มาเชื่อในสิ่งที่พระเยซูทำให้เรา
we'll know faith is as simple as that.
เราก็จะรู้เลยว่าโอ๊ยความเชื่อมันเป็นอะไรที่ธรรมเป็นธรรมชาติใหม่ของเรา มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยอะ
I mean, how complicated it is to understand
คือมันจะเข้าใจยากขนาดไหนหรอ
you know, that the Father sent His Son to pay the price for us.
ในการที่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเนี่ยซึ่งเป็นพระบิดาส่งพระบุตรของพระองค์มาตายแทนเราบนกางเขนเพื่อชดใช้บาปให้เรา
And the Son perfectly paid the price for us already.
และพระบุตรนั้นก็ได้จ่ายราคาให้กับเราทุกอย่างอย่างสมบูรณ์แบบแล้วอะ
And now God invites us to believe that.
และตอนนี้พระเจ้าก็ชวนเรามาว่าเชื่อในความจริงนี้นะ
It's not complicated, is it?
จริงๆมันไม่มีอะไรซับซ้อน เลย
You know, but I understand
แต่ผมเข้าใจ แหละ
that we have layers and layers of religion in our mindset.
ว่าในแนวความคิดของเราเนี่ยมันมีหลักศาสนาที่ถูกวางเอาไว้หลายชั้นมาก
'Cause we always think like, it can't be that simple.
เพราะเราก็มักจะคิดว่าโอ้มันจะอะไรง่ายขนาดนั้นจริงหรอ
You know, it can't be, it can't be that, you know, God can't be that good.
โอ้พระเจ้าจะมาดีขนาดนั้นจริงหรอ
You know, obviously He wants something from us first.
พระเจ้าต้องการอะไรจากเราก่อนแน่ๆเลย
You know, you know, it can't, you know, it cannot be, Christianity cannot be that simple.
การเป็นคริสเตียนมันจะมาง่ายขนาดนี้ไม่น่าจะใช่หรือเปล่า
See, he, here's the thing.
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
If you somehow believe Christianity is complicated, then you don't understand <laughs> Christianity.
ถ้าคุณมีความเข้าใจว่าการเป็นคริสเตียนหรือการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อมันเป็นเรื่องยากแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจชีวิตคริสเตียน จริงๆ
You know, I want us to go back to the simplicity of faith in the Christian life.
ผมอยากจะให้ คุณเนี่ยได้ย้อนกลับมาดูถึงความเชื่อที่มันเรียบง่ายมากๆเลยนะของคริสเตียนเนี่ย
And so, you know, <clears throat> let's go to, that's why we're having a conversation around faith this week.
ก็เลยอาทิตย์นี้เราเลยอยากจะแบ่งปันกันเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ
Uh, John twenty twenty-nine,
ในยอห์นบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ เก้า
it says, Jesus said to him, Thomas, because you have seen me, you have believed. Blessed are those who have not seen and yet have believed.
พระเยซูตรัสกับเขาว่าเพราะท่านได้เห็นเราท่านจึงเชื่อหรือผู้ที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุขตรงนี้เนี่ยพระเยซูกำลังพูดกับโทมัสอยู่
Now, this is very interesting.
ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ มาก
Now, most of you may know the background already.
หลายๆคนอาจจะรู้เกี่ยวกับว่าเบื้องหลังนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะ ครับ
When Jesus rose again from the dead and first time appeared to his disciples,
เมื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วก็เป็นครั้งแรกที่พระองค์ได้มาเจอกับสาวก
Thomas was not in the room,
ตอนนั้นเนี่ยโทมัสไม่ได้อยู่ในห้องนั้น
right? But the next time Jesus appeared, you know, Thomas was there.
แต่ว่าครั้งต่อไปที่พระเยซูปรากฏพระองค์ขึ้นเนี่ยโทมัสอยู่ที่นั่น
In fact, before that, when Thomas received the report from the other disciples that Jesus has been resurrected,
จริงๆก่อนหน้านั้นตอนที่โทมัสเองเนี่ยก็ได้ยินเพื่อนๆเหล่าสาวกบอกว่าพระเยซูเนี่ยฟื้นขึ้นจากความตายและพวกเขาก็ได้พบกับพระองค์แล้ว
Thomas did not believe.
โทมัสเองจริงๆไม่เชื่อนะ
He says, I, I, until I see and then un-, until I touch, I'll not, I cannot believe.
เขาบอกว่าโอ้ถ้าเรานะไม่ได้เห็นด้วยตาของเรานะเราไม่ได้แตะต้องพระองค์ด้วยมือของเรานะเราไม่เชื่อหรอก
You know, that's why when Jesus appeared,
ตอนที่พระเยซูคริสต์นั้นปรากฏขึ้นมา
he said, Thomas, come, touch me. It's me.
พระองค์ก็เลยบอกว่าอ่ะโทมัสมาสิมาแตะต้องเรานี่เราเองนะ
And that's when Thomas believed.
โทมัสก็เลยเชื่อ
You know, but what Jesus says here is so important.
สิ่งที่พระเยซูได้พูดเอาไว้ในข้อนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เลย
He says, you saw me with your physical eyes,
พระองค์บอกว่าท่านเนี่ยเห็นเราด้วยตาของท่าน
and then you believed.
แล้วท่านเชื่อใช่ไหม
In other words, you believed based on your senses, be-, f-, f-, physical senses.
นั่นหมายความว่าท่านเชื่อเนี่ยความเชื่อของท่านมันมาจากพื้นฐานของสัมผัสทั้งห้า
You know, but Jesus says there is a better way.
แต่พระเยซูบอกว่ามันก็มีวิธีที่จะเชื่อเราเนี่ยที่ดีกว่านี้ นะ
He says, blessed are those who have not seen with their physical eyes and yet have believed.
ก็คือผู้ที่ไม่เห็นเราด้วยตาของเขาแต่เชื่อเนี่ยคนนั้นเนี่ยก็จะเป็นสุข
You know, what Jesus says here defines what faith is.
สิ่งที่พระเยซูได้พูดตรงนี้เอาไว้เป็นมันเป็นการกำหนดความหมายของความเชื่อเลย
See, in Christianity,
ในการเป็นคริสเตียน
you know, faith is not based on the senses.
ความเชื่อไม่ได้ขึ้นอยู่กับสัมผัสต่างๆ
Faith, faith is based on the integrity of God's word.
ความเชื่อเกิดขึ้นจากการที่เรามั่นใจว่าถ้อยคำของพระเจ้ามีความเที่ยงตรง
In other words,
หรือในความหมายหนึ่งก็คือ
faith in the Word of God
ความเชื่อที่เรามีในถ้อยคำของพระเจ้า
is true faith
นั่นก็คือความเชื่อที่แท้จริง
because the Word of God is enough.
เพราะว่าแค่ถ้อยคำของพระเจ้าก็ถือว่าเป็นหลักฐานมากพอละ
The Word of God is enough to prove that it is the truth.
ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นหลักฐานที่จะพิสูจน์ให้เราเห็นว่านี่คือความจริง
You know, when we come to that point in our Christian life,
เมื่อการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ยเรามาถึงจุดจุดนี้เราเชื่อในถ้อยคำแบบนี้
our faith will produce results.
เราก็จะเห็นว่าความเชื่อของเราเกิดผลเสมอ
Because when we go by our senses,
เพราะเมื่อเราตัดสินใจทำทุกอย่างด้วยสัมผัสต่างๆทั้งห้าทางร่างกาย
there'll be many things that will come that will hinder us from believing what God has said.
มันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวทำให้เราไม่ได้เชื่อตามถ้อยคำของพระเจ้า
And so the Christian faith is this.
ชีวิตหรือว่าความเชื่อของคริสเตียนเป็นแบบนี้
I don't have to wait to see.
ฉันไม่จำเป็นต้องรอให้เห็นก่อน
I don't have to wait to feel.
ฉันไม่จำเป็นต้องรอให้ฉันรู้สึกก่อน
If God has said it,
ถ้าฉันเห็นในถ้อยคำที่พระเจ้าพูดแบบนี้
then I have a biblical, solid basis to believe it's the truth.
ฉันก็มีพื้นฐานที่มั่นคงแข็งแรงจากพระคัมภีร์ที่ฉันจะเชื่อว่านี่คือความจริง
That is saying that God never lies.
เพราะว่าการที่เราเชื่อแบบนี้ทำแบบนี้เนี่ยเรากำลังบอกว่าพระเจ้าไม่โกหกไง
That God's word is dependable.
ดังนั้นถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยยังไงเป็นสิ่งที่เราเชื่อถือได้อยู่แล้ว
I'm telling you, that is the essence of spiritual maturity.
ผมบอกคุณเลยว่าตรงนี้แหละเป็นการบ่งบอกให้เราเห็นว่าเรามีความเติบโตขึ้นในชีวิตทางฝ่าย วิญญาณ
You know, immaturity says,
การที่ยังเป็นเด็กนั้นก็จะบอกว่า
I will believe when I see.
ฉันก็จะเชื่อต่อเมื่อฉันเห็นนะ
I'll believe when I feel.
ฉันจะเชื่อก็ต่อเมื่อฉันรู้สึก
But maturity says,
แต่คนที่เติบโตแล้วก็จะบอกว่า
I believe already because God says it.
คือแค่ฉันเห็นว่าพระเจ้าพูดแบบนี้ฉันก็เชื่อละ
I believe it is mine
ฉันเชื่อเป็นของฉันแล้วล่ะ
because God's word says it is mine.
เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้ารับปากแล้วไงว่าสิ่งนี้เป็นของฉัน
And that's simple faith.
อันนี้ก็คือความเชื่อแบบง่ายๆเหตุผลก็เป็นเพราะว่า
Now, the reason is this, that the spiritual is the source of the physical.
ฝ่ายวิญญาณเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดของทุกอย่างในโลกฝ่าย กายภาพ
So if we want to see any kind of uh, victory or any kind of change in our physical world,
ถ้าเราอยากจะเห็นชัยชนะการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นในโลกฝ่ายกายภาพของเรา
we have to go to the source
เราก็จะต้องย้อนกลับไปดูที่แหล่ง
that produces the change in the physical realm.
ซึ่งเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกทางฝ่ายวิญญาณ
And the source is spiritual.
แล้วที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกฝ่ายกายภาพและแหล่งตรงนี้ก็คือโลกทางฝ่ายวิญญาณ
You know, that's why Jesus said, the words I say to you, they are spirit.
พระเยซูจึงได้บอกว่าถ้อยคำที่เรากล่าวกับท่านนั้นเป็นวิญญาณ
In other words, Jesus is saying,
หรือในความหมายหนึ่งพระเยซูกำลังสื่อสารว่า
the source is spiritual.
แหล่งก็คือโลกฝ่ายวิญญาณ
But if we believe the things of the Spirit,
แต่ถ้าเราเชื่อในสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกทางฝ่ายวิญญาณ
we make a way for the things of the Spirit to come forth in the physical realm.
เราก็กำลังเปิดทางให้กับสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกทางฝ่ายวิญญาณเนี่ยสามารถที่จะเดินออกมาสู่โลกฝ่ายกายภาพได้
What Jesus is saying to Thomas is this.
สิ่งที่พระเยซูพูดกับโทมัสตรงนี้ก็คือ
Thomas, you didn't have to touch me first or see me first to believe.
บอก โทมัสจริงๆแล้วเนี่ยท่านไม่จำเป็นต้องเห็นหรือว่าได้มาแตะต้องตัวเราก่อนก่อนที่ท่านจะเชื่อหรอกนะ
You, you should have believed it because I promised it many times.
จริงๆเนี่ยท่านควรจะเชื่อเป็นเพราะว่าเราเคยบอกกับท่านสัญญากับท่านก่อนหน้านี้ต้องหลายครั้ง
Because Jesus told the disciples many times, I will die, but on the third day I'll rise again.
เพราะพระเยซูก็พูดกับเหล่าสาวกของพระองค์หลายครั้งว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องตายบนกางเขนและเราก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่ในวันที่สาม
So Jesus' words should have been enough for them.
แค่คำพูดของพระเยซูตรงนั้นมันก็ควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเชื่อได้แล้วไง
But for Thomas, it was not enough.
แต่สำหรับโทมัสเขารู้สึกว่าแค่พระเยซูพูดอย่างเดียวนั้นน่ะไม่พอ
Now, I'm not criticizing Thomas. Many times we are like that.
คือผมไม่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์โทมัสนะครับแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยหลายๆครั้งที่เราเองก็ไม่แตกต่างจากโทมัสเลย
You know, we, we, we think, well, yeah, the Bible says that.
เราเวลาเจอจากในพระคัมภีร์พูดแบบนี้เราก็บอกอืมพระคัมภีร์พูดแบบนี้ก็จริงแหละ
But deep down in our hearts, it's not enough.
แต่ลึกๆในใจของเราเราก็รู้สึกว่า แค่สิ่งที่พระคัมภีร์พูดอย่างเดียวไม่พอ
You know, what the Bible says is not enough.
สิ่งแค่สิ่งที่พระคัมภีร์พูดเอาไว้อย่างเดียวนั้นไม่พอ
I must also see first. I must also feel first.
ฉันก็จะต้องได้เห็นก่อนไหมได้รู้สึกก่อนไหมถึงจะเชื่อ
You know, but the truth is this.
แต่ความเป็นจริงเลยก็คือ
Even in, in our life, we believe in things we don't see.
แม้แต่ในด้านอื่นๆของชีวิตเราเนี่ยบางทีเราก็เชื่อไปแล้วนะในสิ่งที่เรายังไม่เคยเห็นเลยอะ
We believe that virus that we don't see with our eyes
เราก็ยัง
exist.
มีความเชื่อถึงไวรัสที่เราไม่เคยเห็นด้วยตาของเราว่าเออตอนนี้มันมีไวรัสแบบนี้เกิดขึ้นไง
You know, we believe in oxygen that we cannot see, but we know it exists.
เรา เราเชื่อในอากาศที่เราเองก็ไม่เคยเห็นว่าเอออากาศมันก็มีอยู่จริงๆ
You know, some people believe in aliens. <laughs>
บางคนเชื่อในเรื่องของเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาว ด้วยซ้ำซึ่งก็ไม่เคยมีใครเห็นมนุษย์
And no one has seen an alien.
ต่างดาวจริงๆแต่ผมไม่ได้พูดถึงเอเลี่ยนในหนังนะครับ
You know, and I'm not talking about aliens in movies. No one has seen a real alien.
ไม่มีใครเคยเห็นมนุษย์ต่างดาวตัวจริง
And yet many people believe they exist.
แต่ก็ยังมีหลายคนที่เชื่อว่ามีมนุษย์ต่างดาวอยู่
You know, so people ha- always believe in what they don't see.
จริงๆผู้คนเนี่ยก็ยังมีความเชื่อในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเห็นอยู่เยอะเหมือนกัน
You know, some of you,
บางคน นะครับ
uh, you're afraid of ghosts, but you have never seen a ghost <laughs> in your life.
คุณก็อาจจะเป็นคนที่กลัวผีทั้งๆที่คุณก็ไม่เคยเห็นผีเกิดขึ้นก่อนในชีวิต
Right?
เลยนะ
You have never seen one,
คุณก็ไม่เคยเห็นผีเลยอะ
but you still believe they exist.
แต่คุณก็ยังเชื่อมันมีผีอยู่
So in a way, we can apply this to our understanding of faith in the Word of God.
ในทางหนึ่งเราก็สามารถจะนำสิ่งนี้มาเกิดทำให้เราเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อในแนวทางพระคัมภีร์ ได้
You know, I don't have to see first, feel first.
ว่าจริงๆฉันไม่จำเป็นต้องรอให้เห็นก่อนหรือว่ารู้สึกก่อนก็ได้
If God's Word says it,
เพราะถ้าถ้อยคำพระเจ้าพูดเอาไว้แบบนี้แล้วอ่ะ
then it's a reality for me.
ก็สำหรับฉันฉันก็ยึดเลยว่าเป็นความจริงอ่ะ
It's a truth.
นั่นนี่คือความจริงเลยอ่ะ
And it's mine.
และมันก็เป็นของฉันด้วย
Let's pray together.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you today for teaching us
พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์สอนเรา
how to live like you want us to live,
ว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างที่พระองค์ต้องการได้อย่างไร
to trust in you,
ในการวางใจพระองค์
and not only to rely on the things we see or feel.
และเราก็ไม่ได้พึ่งพาสิ่งที่เราเห็นหรือเรารู้สึกเท่านั้น
We thank you
เราขอบคุณพระองค์
for your word
สำหรับถ้อยคำของพระองค์
and the integrity of your word.
และความเที่ยงตรงของถ้อยคำพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you. Have a wonderful day.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับแล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในวันนี้